ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกนะครับ มื้อนี้มาใส่มองห่างครับ กับ10เส้นครับมาใส่อยู่ พาพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับที่ถึกในบ่อครับ สิมาในบ่อครับมื้อนี้ใส่มองห่างลองเบิ่งครับ มองเครียดไงเนี่ยดะมองเครียด คือบ่เห็นปอมดินเพราะยองๆแยงๆแน่เนาะเงียบพี่น้อง ก็มาลุ้นเบิ่งครับคือบ่ เห็นแล้วพี่น้องนะโอ้ ดิบขาวๆตัวใหญ่ครับ ขาวๆนั่น เห็น ดิบอยู่ครับนะ เห็นแล้วครับ โอ้ปลาเก่งเนาะพี่น้องปลาเก่ง ปลาเก่งปลาเก่ง โอ้ เกี่ยวขาดแล้วมองกันได้ ปลาเก่งตัวใหญ่แล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ดิ้นอยู่ นี่ครับพี่น้อง ครับ มาแล้วได้แล้ว บ้านใจจะแก่ยังไงมาตัว ไรจะเก่ง <coughs> เห็นอยู่แล้วพี่น้อง ตัวนี้แล้วครับ ปลาเก่งแล้วปลาเก่งอีกแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง ปลาเก่งอีกแล้ว อีกแล้วตัวหนึ่งอีกครับ เกี่ยว ครับ บ้านติดเฮ้ยมาตู อะไรจะเก่งโอ้ไม่ได้เนาะเกี่ยวคักเลยนะ <coughs> ครับ โอ้แม่นถึกอีแล้วบ่พี่น้อง คือยัง มันฟันเสือกเป็นเสือกอีกแล้วครับเนี่ย มึง บ่ทันเห็นปลาเลยครับ โอ้มันฟันมาแต่ไกลแท้วะ โอ้โห โอ้ตายเฮ็ด จังได๋สิกู้ไปได้พี่น้องเนี่ย เป็นเสือกไปเลยครับ นี่ โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่อยู่ตัวนั้นครับพี่น้อง โอ้ยตายเลยเฮ็ดจังได๋เอาเนี่ยเป็นเสือกไปเลย สิกู้แบบใดนี่ ไปปลดเบิ่งปลาก่อนครับ เป็นเสือกไปเลย โอ้ มันเป็นไปแม่นเป็นส่ำนี้นะครับพี่น้อง พูดอีก อาย เฮ็ดจั่งใดสิปลดได้เนาะแบบนี้ครับ นี่ก็ปลาเก้งอีกครับ โอ้ คันเป็นแบบนี้ปลดยากเด้อพี่น้อง เป็นเสือกปานนี้ครับ มองอ่อนครับ มันเกี่ยวมันพันเสือก พันขาว ขาวมองวันนี้ ลางเทื่อเคยตัด เครื่องก็มีครับปลดบ่ได้ตัดขาวมองเลย เคยหลายเทื่อเลยครับ โอ้ นี่เป็นจังได๋อ่ะ ครับ มาอีกแล้ว ไปมองดิสิกู้ไปไปได้พี่น้อง นี่ สิกู้ไปแบบใดจังซี่เนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> อู้พี่น้องเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วตัวนี้เลยครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้แล้ว นี่ ปลาเก้งอีกแล้วครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ ปลาตะเพียนผมเคยถือมองเลยพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่แล้ว โอ้เกี่ยวไหม เกี่ยวปลดหยางอยู่ เกี่ยวในแกะคักเนาะปลดไปได้เนาะ ต้องหัก คน ได้จิกเองตีดเฮ้ยมาตัว มันบูนตัวไงเนี่ย ม่วงเครียดอ่ะ ได้สี่ตัวแล้วเด้อพี่น้อง ได้ปลาเก่งไปย่างกินแล้วพี่น้อง ครับ ปลาเก่ง โอ้มื้อนี้ เคยมาใส่เลยพี่น้องมองห่าง ตั้งแต่เอามาลองเบิ่งได้คืออยู่ตัวสี่ตัวก็ สี่ตัวประมาณ2 โลเลยครับ ตัวหนึ่งก็ได้ที่ครึ่งโลกว่า 2-3 โลอาจจะฮอดอยู่มั้งครับ ปลาเก้งปลาตะเพียนเนี่ยเวลามันถึกมันเกี่ยวขี้ลายพี่น้อง เกี่ยวขาวมองจนเป็นเสือกแล้ว ปลดเป็นชั่วโมงนะครับปลดแต่ มองนะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ยามมองห่างกันแล้วล่ะครับได้ปลาเก้ง4ตัวครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ ก็พอได้ แล้วเช้าอยู่ครับพี่น้อง เอาพี่น้องมื้อนี้ก็ยามมองกันแล้วล่ะครับมื้อนี้ก็ได้ ปลาเก้ง4ตัว ตัวงามๆอยู่นะครับพี่น้อง ก็ พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามนำแน่เด้อครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข หลายๆเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ